สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Card กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลมีอะไรอยากจะบอกเราเป็นพิเศษบ้างนะคะ มีกองไพ่เลือก3กองค่ะ กองหมายเลข0 3 และ 5 นะคะ เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาเรามากที่สุด ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ มีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาเท่านั้นนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ กองแรกค่ะ กองหมายเลข0นะคะ กองหมายเลข0ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณกำลังมองไปในอนาคตนะคะ ถึงภาพของตัวเองนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ให้คุณมีความมั่นคงในทางอารมณ์นะคะ เป็นผู้นิ่งสงบใจได้นะคะ แม้ว่าภายนอกจะมีสิ่งที่มากระทบใจทำให้คุณขุ่นมัวนะคะ ตัวอย่างราชาคนนี้นะคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่เป็นคลื่นนะคะ เขาก็ยังคงนั่งนิ่งอยู่ได้นะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะ มีครอบครัวที่มั่นคงสมบูรณ์นะคะ พูดคุยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ กองต่อไปหมายเลข3นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ขณะนี้นะคะ คุณกำลังมุ่งมั่นทำเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการให้สำเร็จนะคะไพ่อยากแนะนำคุณว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนเกินไปนักนะคะ ขอให้คุณใช้ตรรกะเหตุผล พิจารณาให้รอบคอบนะคะ เปลี่ยนมุมมองต่อเรื่องนี้ใหม่นะคะ แล้วคุณจะพบกับไอเดียใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปไพ่หมายเลขกองหมายเลข5นะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่านะคะ ขณะนี้นะคะ คุณกำลังคิดจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ เผื่อแผ่ทรัพย์สินเงินทองด้วยการบริจาคบ้างนะคะ อย่ากลัวว่าจะหมด เพราะนั่นนะคะจะทำให้คุณเป็นที่รัก นะคะ อย่ากอดเก็บเหรียญเอาไว้กับคุณนะคะ เพราะมันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ ขอให้ กับผู้ที่สมควรให้นะคะ แล้วเมื่อนั้นนะคะ คุณจะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงมั่งคั่ง มากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ เป็นผู้ที่มีความรักความอบอุ่น มีคนอยากอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ ดูอย่างตรงนี้นะคะ มีกระต่ายอยู่ด้วยใกล้ๆนะคะ ดูความแตกต่างของสองใบนี้นะคะ คนนี้นั่งบัลลังก์เครื่องแต่งกายของคนนี้จะอลังการกว่า บัลลังก์ก็ใหญ่กว่า คนนี้นั่งอยู่เดียวดายอยู่บนป่าคอนกรีตแห้งแล้งใช่ไหมคะ ส่วนคนนี้จะดูอุดมสมบูรณ์กว่า เครื่องอลังการกว่า นั่งอยู่ท่ามกลางภูเขา แล้วก็มีกระต่ายตัวน้อยๆ อยากอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อยากให้ทำหัวข้ออะไรคอมเมนต์ไว้นะคะ บ๊ายบายค่ะ